Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ เย่ วันนี้เราจะมารีวิวของที่มันฮิตมากในตอนนี้เลย มันก็คือ นี่นะผม ไอติม ไอติมอะไรนะแม่
ไอศครีมกูริโกะจากประเทศญี่ปุ่น
คูริโกะ
กูริโกะ
กูริโกะจากญี่ปุ่น
อ่ะ ใช่ลูกเข้ามาเมืองไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
นะฮะเพิ่งเข้าเพิ่งเข้ายี่สิบเจ็ดมกรานะฮะ
ปีนี้ ใช่ครับ
ของใหม่นะฮะ หาซื้อยาก ใช่ไหมแม่
ใช่
ยากมาก
คนฮิตกันเหลือเกินหายาก
ฮิตจน ใช่ นี่เอาไปซื้อแป๊บเดียวก็หมดใช่
แม็กแวน ต้องโทรไปจองแล้วก็รีบไปเอา
ต้อง อันนี้แม่โทรไปจองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่โทรไปจอง แล้วก็รีบไปเอา ประมาณห้านาทีก็หมดแล้ว
เขาบอกว่าไม่ถึงวันเกลี้ยงตู้แล้วครับมันส่งแป๊บเดียวอะครับไม่ถึงชั่วโมง
ใช่ ก็ซื้อได้ที่
เซเว่นแม็กแวลูท็อป
เซเว่นบางที่ แล้วก็แม็กแมรูบางที่ แล้วก็ท็อปบางที่ด้วย
ถูกต้อง
มันมีแค่บางที่ แล้วก็บางที่นั้นก็หาซื้อยากด้วย
ใช่
เพราะมันหมดเร็วมาก นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ มีแบบแบบก็ประมาณนี้นะฮะ ผมได้มาทุกแบบ ยกเว้นอันเดียวก็คือนี่ฮะ นี่อันนี้
โอน
โคน โคนสีแดงอันนี้นะฮะ แต่สีฟ้าได้มาแล้วอันนี้ครับผม อันนี้ก็รส นมกับ white chocolate เอ้ย เออ ถูกแล้ว อันนี้ก็ อันนี้ก็รสนี่ฮะ อันนี้นะฮะ อันนี้ก็รสสตรอเบอรี่ นี่ สตรอเบอรี่ white chocolate เนี่ยผมบลูเบอรี่ เอ้ย องุ่น องุ่น ไม่ใช่บลูเบอรี่ นี่ก็ อันนี้จะเป็นไม้นะฮะ ถือออกมาก็จะเป็นไม้ได้เลย แกะข้างบนนะฮะ ก็มี มิ้นท์ผสม ช็อกโกแลต นี่ มิ้นท์ผสมช็อกโกแลต กับ วานิลาคุกกี้ วานิลาผสมคุกกี้ แล้วก็นี่ ช็อกโกแลต และคุกกี้ และนี่ก็ ช็อกโกแลตและ ถั่วลิสง นะฮะ ก็ได้มาแค่นี้นะฮะ ขาดไปอันนึงก็คือ นมและช็อกโกแลต นมและช็อกโกแลตนะฮะ ขาดไปนะครับ ก็คืออันนี้ ขาดอันนี้ไป มีแต่อันนี้ ได้อันนี้มา มันก็จะเป็นเซตๆไปอย่างนี้นะฮะ เป็นเซตๆอย่างนี้ มีสี่แบบ แบบละสองอัน ใช่ไหม
ใช่ครับ
สี่แบบแบบละสองอัน
แบบละสองรส
ก็ จะแยกให้ดู แบบละสองอัน นี่ อันนี้แม่กินอันนี้ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ อร่อยมาก
อร่อย แม่บอกอร่อยใช่ไหม อร่อยมากๆ
โคนกรอบ
โคนก็กรอบ
ช็อกโกแลตอร่อย
ช็อกโกแลตอร่อย อร่อยมากเลยปะ
ใช่ค่ะ
นี่ องุ่นกับสตรอเบอรี่ แล้วก็อันนี้ คู่ของมันหาซื้อไม่ได้ ผมก็จะกินอันนี้เลยแล้วกันนะ แต่กินคงกินไม่หมด
แบบโคนหายากสุด
แบบโคนอันนี้ใช่ไหมอันใหญ่ๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หายากที่สุดนะฮะ ก็ได้มาอยู่ในกำมือแล้ว ดูหน้านะฮะ อันใหญ่เท่าหน้าม้าเลยอะ
จริงแล้วลูก
แกะแกะดีๆแป๊บนึงเอาไกล
เอากรรไกรตัดลูก
โอ้แบบญี่ปุ่นจริงๆ มีสัญลักษณ์นี้ด้วยอะ เห็นปะอันเนี้ยคนอะ จำชื่อไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไร เอาไปกินเลยดีกว่า อันนี้มันอันนี้ที่เมืองไทยเขาทำเป็นเป็นแบบแท่งๆใช่ไหม แม่
ไหนคะ
ตอนแรกที่เมืองไทยอ่ะ
อันไหนลูก
ยี่ห้อเนี้ย
กูลิโกะเป็นป๊อกกี้ไง
เป็นป๊อกกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังไม่มีไอศครีม
ยังไม่มีแต่เพิ่งมี
ใช่ค่ะ
โอเคแกะออกมาแล้ว นี่โอ้ กลิ่นหอมโอ้ นี่ฮะเปิดฝา ได้เลยแม่มันเป็นอย่างนี้
ไงคะลูก โอ้ น่าทานมากเลย ดูสิอร่อยไหมลูก
แกะก่อน
แกะได้ไหมคะ
โคนไม่ต้องเอาออกก็ได้เนาะ
ไม่ต้องค่ะลูกเอาแต่โคนข้างบนครีม
เดี๋ยวถ้าอยากกินโคนค่อยเอาออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะมันมีที่ด้ามจับให้
จ้ะ
เอ้ย อุ้ย อืมช็อกโกแลตแข็งๆก็เป็น dark chocolate ใช่ช็อกโกแลตสีขาว
ไว้สิลูก
white chocolate ไม่ใช่ dark เออพูดผิด นี่โคนก็โอ้โห โคน นี่ กินในนี้แหละ อืม ไม่เคยเห็นไอติมอย่างเงี้ย มีไอติมแล้วก็มี white chocolate อยู่ มันแข็งๆนะคะ ไอ้นี่คือช็อก white chocolate อันนี้คือไอติมนะฮะ อร่อย ช็อกโกแลตก็อร่อย อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลย รสชาติก็เหมือนไอติมธรรมดาแล้วก็ มีไวท์ช็อกโกแลตมาด้วย ผสมกันแล้วก็อร่อย อันอื่นก็คงอร่อยไปด้วยนะ ก็หาซื้อกันได้ แล้วก็หายากนิดนึง ครับปิดฝาเก็บใส่ แล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นต่อ วันนี้ก็ให้ชิม ผมก็จะมาชิมให้ดูแค่นี้นะกัน ที่เหลือก็เก็บไว้กิน อร่อยอะ อร่อยแม่ อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมคะ
มากๆ
ของคุณแม่ก็อร่อย
อืม ของแม่ก็อร่อย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รับประกันโดยใบไม้ นี่ นี่ครับผม เราได้ตัด ออกไปแล้วครับผม อันหนึ่ง นี่ครับผมจากญี่ปุ่นจริงๆนะฮะ นี่ นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้วย หาซื้อยากมากครับ อย่าลืมนะฮะ ถ้าเจอก็ซื้อเลยนะฮะ เดี๋ยวจะพลาดไป รีบซื้อนะครับผม อร่อยจริงๆ วันนี้ครับอย่าลืมที่กดไลค์และกด Subscribe ที่ตรงนี้ได้เลย ไม่เอาไม่ขึ้น นี่บ๊ายบาย ด้านล่างอย่าลืมกด Subscribe แชร์ด้วยล่ะ ไปแล้ว โอ้ย อร่อย อร่อย